สวัสดีทุกคนพบกับช่อง sakura chan วันจะมาทำไข่เด้งกัน ขั้นแรกต้องมีไข่แบบนี้เลย ต่อไปน้ำส้มสายชู โอ้ยหกหกหก แก้วหล่น นี่เอาไข่ลงไปในน้ำส้มสาย เอาไข่ลงไปในแก้ว แล้วค่อยใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปนะ นี่นี่เราก็ใส่เข้าไปแล้ว เราก็เอาใส่ให้เต็มแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บไว้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ เอาฝาปิดไว้ด้วย นี่นี่เอาฝาปิดไว้ด้วย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ ตอนนี้ก็ถึงวันต่อมาแล้วนะ ไข่ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูสิ ผิวหนังก็ลอกมาเยอะอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เราจะสะบัดให้มันแบบลอกออกมา ไม่รู้มันต้องทำเปล่า เราทำไว้ดีกว่า เราก็ได้สะบัดให้มันลอกออกมานะ เราจะพาไปดูข้างบนดูสิ มันก็ลอกออกมาเยอะอยู่นะทุกคน ลืมไปคือเราย้ายที่มาบนห้องนะทุกคน ตอนนี้ก็แช่โค้กไปแล้วหนึ่งวันนะ น่าจะเปิดไว้แล้วเพราะทำเพราะเราทำแถวแถวใกล้เที่ยงนะ เราก็จะเอาไปล้างน้ำออกเลย เราก็จะแบบเอาล้างน้ำออก เอาถ้วยออกไปก่อน เอาออกไปก่อนนะทุกคน เราจะเอาถ้วยมาปิดรูไว้ด้วย เดี๋ยวน้ำมันจะไหลแบบนี้เลย ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำให้สะเด็ดน้ำออกให้หมด โอเค ตอนนี้เราก็ล้างน้ำนั้นแล้วมันก็จะเป็นแบบได้ไข่แบบนี้เลย เราล้างคราบออกหมดแล้วนะ แค่นี้ก็ได้แล้วดูสิ มองแล้วเหมือนไข่ต้มเลย ทำได้ประโยชน์เลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้ประโยชน์เลย ดูทุกคน ดูแบบ เนี่ย เป็นของเล่น นี่คือแบบเป็นของเล่น ถ้าสมมุติแบบเอาไว้ทำเป็นของเล่นตอนพ่อแม่ไม่ซื้อให้ เหมือนลูกเด้งอะ ไปอยู่ เราขอจบไปกับคลิปนี้แล้วนะ บ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ